ครับผมก็มาต่อกันที่นวัตกรรมถัดมานะครับในส่วนนี้มันชื่อว่ามีชื่อของนวัตกรรมนี้ชื่อว่าอะไรครับผม
ก็ เครื่องทดสอบตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องทางสาขาทางวิศวกรรมเคมี
ครับผม
ที่เขามีเป็นความร่วมมือ ทำกันระหว่าง สามหน่วยงานนะครับ
สามหน่วยงาน
ภาควิชาวิศวกรรมเคมีเป็นผู้ทำวิจัยเครื่องนั้นก็คือ
ครับผม
การย่อยสลาย ของพลาสติกชีวภาพพลาสติกที่เราใช้อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ก็คือเป็นพลาสติกที่ได้จากผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม
ครับผม
เป็นเม็ดพลาสติกซึ่งเอามารีดขึ้นรูป
ครับผม
นะอาจจะเป็นเครื่องใช้ตั้งแต่ถุง จานชามโต๊ะเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่
ฮะ
พวกนี้เนี่ยเมื่อใช้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็เราจะทิ้งวิธีการทำลายทำได้2วิธีโดยประมาณ1ก็คือเผา
ครับผม เผาทำลาย
ก็เกิดภาวะที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์
ครับผม
เกิดภาวะเรือนกระจก
ครับผม
นะอันที่2ก็คือฝังกบฝังกบก็ไม่หนีไปไหน กว่าจะย่อยสลายก็คงอีกเป็นร้อยปี
อยู่ในดิน ครับ
มันก็คือไม่ย่อยสลายนั่นเอง
ฮะ
ก็เกิดมีปัญหากันขึ้น
อ่า
อันนี้พลาสติกยุคใหม่เนี่ยก็คงเป็นพลาสติกที่เรียกว่าพลาสติกชีวภาพไบโอพลาสติก
อ่าครับ
พลาสติกตัวนี้เนี่ยต้นทุนมาจากไหน
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ยกตัวอย่างก็คือ แก้วคือจริงๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเอามาขึ้นรูปทำอะไรได้หมดเลยเป็นพลาสเป็นแก้วเป็นถุงเป็นอะไรก็ได้
แก้ว อ๋อถุง ถุง อ๋อถุงพลาสติกเซเว่นที่เขาบอกย่อยสลายง่าย
ใช่ ได้แต่ว่า
กล่องไบโอชานอ้อย
อันนั้นคงถ้าชันอ้อยก็คงชันอ้อยคนละอย่างกัน
อ๋อก็อ๋อไม่ใช่พลาสติกใบ
นะครับแต่ว่า ตัวเขาเนี่ยต้องได้จากพลาสติกคือต้นทุนนี่มันมาจากไหน
ครับผม
ก็คือได้จากพืชที่เป็นให้แป้ง
ฮะ
นะฮะก็พืชอะไรบางที่ให้แป้ง ก็มีข้าวโพด
ปลามัน
มันสำปะหลัง
ครับผม
อาจจะเป็นอ้อย
ฮะ
นะครับอันนี้พอดีโชคดีบ้านเราเนี่ย เป็นมี
การเกษตรเยอะ
เขาเรียกว่ามีการเกษตรต้นทุนอย่างนี้สูงเพราะนั้นเหมาะสำหรับตั้งโรงงานในเมืองไทย
ฮะ อ๋อครับ
นะครับ ซึ่ง วิธีการเนี่ยก็คือว่าเราต้องเอาแป้งตัวนี้เนี่ยมาย่อย
ฮะ
โดยใช้แบคทีเรียมันจะเป็นน้ำตาล
ฮะ
จากน้ำตาลก็ผ่านกระบวนการทางเคมีนะครับแล้วทำให้เป็น พลาสติก
พลาสติก
ไปสร้างเป็นเม็ดพลาสติกชีวภาพอันนี้แบบง่ายๆนะครับ ทีนี้เม็ดพลาสติกนี้ตอนนี้ก็เทียบเคียงกับเม็ดพลาสติกทั่วไปที่เขาใช้กัน
อ๋อ อ่า
เราก็เอามาขึ้นรูป นะอาจจะเป็นถุงเป็นจานเป็นพลาสติกเป็นอะไรก็ได้
ครับผม
นะครับ เวลาหลังจากใช้เสร็จปุ๊บ เป็นไงฮะถ้าเรากลบฝัง
ครับผม
แบคทีเรียก็จะทำหน้าที่ของเขาในการย่อยก็ประมาณอาจจะ
อ่า
2-3 เดือน
ครับผม
ขึ้นอยู่กับสภาวะถ้าเหมาะสมการสร้างเครื่องเนี่ยการย่อยเนี่ยก็ต้อง ถ้าความเป็นไปได้ก็คือต้องทำ เป็นไปตามมาตรฐานสักนิดหนึ่ง
ครับผม
ก็อิงกับมาตรฐานเขาเรียกว่า ISO เนี่ยนะครับ
ISO ISO
14855-1
ครับผม
นะครับ
นี่ก็คือจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
คือเราอิงตามมาตรฐานยังไม่ได้จดสิทธิบัตรอะไรเพียงแต่ว่า
อ๋อ ครับผม
มาตรฐานนี้ต้องการอะไรมั่ง ตามมาตรฐานก็คือต้องการอยู่ 2-3 ค่า
ฮะ
ข้อที่1ก็คือเรื่องอุณหภูมิ
ครับผม
อุณหภูมิก็คือต้องมีเครื่อง ที่ให้ควบคุมอุณหภูมิ
อ่าฮะ
นะฮะให้กับตัวอย่าง
อ๋อ
ซึ่งใช้ก็ตามมาตรฐานก็คือประมาณ58องศา
ครับผม
อีกตัวนึงก็คือเรื่องการให้ความชื้นก็มีเครื่องควบคุมความชื้นประมาณ50ถึงประมาณ
อ่า ครับผม
55% RH นะครับ
อ่า
ดังนั้น ควบคุมอุณหภูมิก็ต้องมีอะไรฮะเตาอบควบคุมอุณหภูมิซึ่งเดี๋ยวจะดูต่อไปนะครับ
ครับผม
เพื่อความชื้นก็ต้องมีเครื่องควบคุมความชื้น
ฮะ
นะฮะสร้างความชื้นจากน้ำ
อ่า
โดยมีหัวทรายใส่ออกซิเจนเข้าไปแล้วก็ เป็นไงฮะมันก็สร้างความชื้นออกมาประมาณ 50ถึง 55อีกตัวหนึ่งก็คือ
อ่าสร้างความชื้น ครับผม
เรื่องออกซิเจน
ฮะ
ซึ่งจะต้องจ่ายให้กับตัวอย่าง ต้องเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์
อ่า
นะครับเพื่ออะไรเพื่อไปเลี้ยงเชื้อ
อ่าในการย่อยสลาย
ในการย่อยสลาย
ครับผม
ต้องตาม condition ตามนี้แล้วการย่อยสลายจะเกิดได้อย่างสมบูรณ์ได้ดี
ครับผม
อันนี้เรามาดูนิดนึงว่าตัวอย่างเราอยู่ตรงไหน
อ่า
เรามาดูตัวอย่าง นะตรงนี้เป็นลักษณะตรงนี้ก็คือเป็นตู้อบ
ครับผม
ซึ่งดัดแปลงมาจากตู้เอกสารธรรมดานะฮะเนื่องจากว่า
ฮะ
ราคาค่อนข้างถูก
ถูกอ่า
อย่าใช้คำว่าถูกเลยแบบราคาประหยัด
อ่าประหยัดครับผม
นะครับ ราคาประหยัดคือง่ายในการออกแบบไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อของจากต่างประเทศซึ่งราคาเป็นล้าน
อ่าฮะ
นะต้นทุนในการทำเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน 30,000 บาท
ไม่เกิน30,000นะครับ
นะครับวิธีก็คือ
โอ้เปิดมานี่ก็รู้สึกร้อนเลยครับ
จากนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง
อ่า
ก็คืออยู่ในขวดนะฮะ
ครับผม
ตัวพลาสติกชีวภาพจะใส่อยู่ในขวด
ครับผม
นะครับตอนนี้มันย่อยไปหมดแล้ว
ย่อยหมดแล้วนะครับ
นี่มันเกิน 3 เดือนแล้ว
เกิน3 เดือนแล้วนะครับ
นะครับ แล้วก็ใส่ดินเข้าไปดินซึ่งมีแบคทีเรียอยู่เนี่ยก็ต้องการออกซิเจน
ครับ ฮะ อ๋อ
เข้ามาเลี้ยงเชื้อในการย่อยสลาย
ครับ
นะครับให้ความชื้นและอุณหภูมิ
ฮะ
ใส่เข้ามาในนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย การย่อยสลายก็จะกระบวน ใช้เวลาประมาณสัก 45 วันถึง 90 วันก็คงจะนั่นจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะฮะเรามาดู
ครับผม
สักนิดหนึ่งอันนี้คือขวดตัวอย่าง
นั่นคือขวดตัวอย่าง
นะฮะสีขาวๆเนี่ยถ้าเราโฟกัสลงมานิดนึงนะครับจะเห็นว่าสีขาวตรงนี้เนี่ย ที่ผสมอยู่ในดินนั่นก็คือพลาสติกชีวภาพที่เรามาทดสอบ
อ๋อ
นะครับหลังจากผ่านกระบวนการนี้ไปประมาณ 45 วันถึงประมาณ 3 เดือนเนี่ย
ฮะ
ดินตรงนี้ที่เทออกมาเนี่ยก็จะสังเกตว่ามันกลายเป็นดินไปหมดแล้วพลาสติกชีวภาพนั่นก็เป็นการยืนยันว่าตัวนี้พลาสติกตัวเนี่ยที่ใช้เนี่ย
อ่า ย่อยสลายเรียบร้อย ผ่านมาตรฐาน
เอามา ผ่านมาตรฐานแล้วก็เป็นพลาสติกชีวภาพจริง
อ๋อ
นะเรามาดูนิดนึงที่สำคัญมากที่สุดก็คือกราฟ
ครับผม
ในการย่อยสลาย
กราฟในการย่อยสลาย
ของพลาสติกชีวภาพนะมีอยู่2แกนก็คือแกนทางแกนด้านแกน x เนี่ย ก็คือ
ครับผม แสดง
เวลาแสดงเวลาในการ
วัน
ทดสอบ
ครับ
ก็คือประมาณ 90 วัน
90 วันนะฮะ
นะ
3 เดือน
ส่วนทางแกน y ตรงนี้นั่นก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ของการ ย่อยสลาย
ย่อยสลาย
นะ
ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะแปลว่า
ย่อยสลายหมด
ย่อยสลายหมดนะครับ
นะครับนี้เป็นตัวอย่างต่างประมาณ8ตัวอย่าง
ครับผม
นะฮะ จะถึงสังเกตได้ว่า เริ่มที่0เนี่ยมันจะเกิดการย่อยสลายขึ้นแล้วให้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
ฮะ ฮะ
ซึ่งแสดงออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ทางด้านนี้ทางด้านแกน
ครับผม
y นะครับ ดูดังกราฟเนี่ยประมาณ40วัน
40 วันนะครับ
การย่อยสลายเนี่ยก็ ตัวอย่างเนี่ยก็คือเกือบหมดละ
อ่า
หมดเกือบ 100%
อ๋อก็จะไม่สามารถย่อยต่อได้
หลังจากนั้นก็ไม่ย่อยก็คือกราฟก็จะค่อนข้างคงที่
อ่า คงที่
นะการทดสอบก็คงสิ้นสุดอยู่ได้ประมาณนี้
ครับผม
ประเด็นก็คือว่าที่สร้างตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราไม่สามารถจะส่งไปทดสอบจากหน่วยงานภายนอกได้หน่วยงานภายนอกเนี่ยก็มี
ฮะ อืม
น่าจะมีประมาณ2หน่วยงานตอนนี้ที่รับทดสอบก็คือเป็นของ
ครับผม
MTech กับของวช.
ฮะ
ค่าทดสอบรู้ไหมฮะเท่าไหร่
ไม่ทราบเลยครับ
ประมาณ 50,000 ต่อตัวอย่าง
50,000ต่อตัวอย่างแล้วนี่คือหลายตัวอย่าง
อันนี้ผู้วิจัยต้องการทดสอบ8ตัวอย่าง
8ตัวอย่าง
8 5 4 10ก็คือประมาณ 400,000
400,000นะครับ
เงินไม่มีหรอก
ครับผม
เพราะนั้นสร้างเครื่องตัวนี้แล้วมาทดสอบเองดีกว่า
ครับผม
โดยระบบก็คงมันไม่ประมาณ 3-4 หมื่นบาท
ครับผม
แค่นี้ฮะก็คง
แล้วทดสอบได้ทีละหลายตัวอย่างด้วย
ครับ นะก็การทดสอบก็คงสิ้นสุดลงแค่นี้
ครับผม
อันนี้ก็เอาไปใช้ในงานวิจัยที่ทำอยู่
สามารถใช้ได้จริงมีประโยชน์จริงต่อทั้งทางภาคเศรษฐกิจและสังคม
มีประโยชน์ครับ สังคม
ครับผม
ครับผม
สำหรับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณมากครับผมสำหรับนวัตกรรมต่างๆนะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ